ต่อไปจะเป็นการฝึก ปฏิบัติธรรม เรามาแสดงความ ศรัทธาในพระพุทธเจ้า ศรัทธาในคุณพระธรรม ศรัทธาในคุณพระสงฆ์ ให้ว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นั่งสมาธิต่อไป ผู้มาใหม่ยังไม่เคยปฏิบัติ ยังไม่รู้จักวิธีปฏิบัติจะทำยังไงจิตถึงจะสงบ ให้บริกรรมพุทโธไว้ในใจ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าท่องพุทโธอยู่ในใจ พยายามให้ใจของเรา อยู่กับพุทโธให้ได้ ความคิดนึกปรุงแต่งมันก็มีทุกคนนั่นแหละ พระก็มีเหมือนกันโยมก็มีเหมือนกันทั้งชายและหญิง มันก็คิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์เหมือนกัน เราไม่ให้มันไป โดยการนึกพุทโธพุทโธกั้นไว้ เมื่อใจสงบแล้ว จึงค่อยเอาไปพิจารณา ถ้ายังไม่สงบ เอาไปพิจารณามันก็ไม่แจ่มแจ้งชัดเจน เพราะว่าจิตเรายังไม่เป็นสมาธิ มีคณิกะสมาธิ สมาธิขั้นแรก ชั่วขณะเดียว จิตสงบชั่วขณะเดียว อุปจารสมาธิ จิตสงบเกือบเป็นฌาน อัปปนาสมาธิ ก็เป็นฌาน ถ้าเราอย่างนี้จะกองทุกข์ เราก็ต้องพิจารณากายนี้ให้ดี อันดับแรกนี้เราต้องฝึกสมาธิให้มีกำลังก่อน ถ้าสมาธิยังไม่มีกำลัง เอาไปพิจารณาก็ไม่แจ่มชัดหรอก เพราะฉะนั้นจึงหัดสมาธิเนี่ยให้มันดี เข้าได้ตลอดเวลา อยากให้สงบเวลาไหนทำให้สงบเวลานั้นได้ เดี๋ยวมีสมาธิเต็มที่ เข้าสมาธิเวลาไหนก็เข้าได้ทันที จิตเราก็จะละเอียดลงไป เห็นชัด ใจของเรามันฟุ้งซ่าน หรือไม่ฟุ้งซ่าน ก็ให้พิจารณาดู ถ้ามันฟุ้งซ่านมันก็นึกพุทโธไม่ได้ จิตมันก็จะไม่สงบ จิตก็จะวุ่นวาย คิดนั่นคิดนี่ท่านเรียกว่านิวรณ์ เครื่องกลางกั้น ไม่ให้บรรลุมรรคผลได้ เราต้องละนิวรณ์ให้ได้ ทำใจให้สบายอยู่กับพุทโธนั่นแหละ อย่าให้มันส่งไปข้างนอก ธรรมดาผู้ปฏิบัติมันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละ ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นหมดอะ แต่ถ้าฝึกไปจนชำนิชำนาญแล้วนี่เราเข้าสมาธิได้ตลอดเวลา ทำอะไรอยู่จิตของเราก็เป็นสมาธิ จะเดินจะนั่งจะนอนจิตเป็นสมาธิหมด สบายหมด ให้พยายามทำตามนี้ คือให้สติอยู่กับ พุทโธให้ได้ นึกพุทโธอยู่ในใจ ใครเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรานึกอะไรอยู่ เราก็นึกของเราอย่างนั้นแหละ ใจเราก็สบายเย็นเบิกบานแจ่มใส ไร้ความวิตกกังวล มีแต่ความมีใจเป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียว เรียกว่า ใจเป็นสมาธิ ถ้ามันวางได้หมดทุกอย่าง ใจมันเข้าถึงนิพพานเลย ถ้าวางได้หมดทุกอย่าง เราไม่สามารถวางได้ในตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะได้ยังไม่สูงก็ตามก็ให้ทำไปเรื่อยๆจิตของเราก็จะหนักแน่นมั่นคงขึ้นไปตามลำดับ ใครจะทำอะไรอยู่ก็ตามจิตเราก็ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ไป โกรธไปเกลียดไปอะไรเขาหรอก ใจมันสบายแล้ว ให้ตั้งใจ พิจารณาให้มันดี พยายามที่จะคอยกำจัดความฟุ้งซ่านออกไป ให้มันอยู่กับอารมณ์คือพุทโธ นึกพุทโธพุทโธ อย่าได้คิดเรื่องอื่น ทำใจให้สงบ นี่แหละวิธี หลวงปู่มั่นก็ สอนพระสอนเณรที่ไปปฏิบัติกับท่าน ให้บริกรรมพุทโธท่านว่า ครูบาอาจารย์เหล่านั้นก็เป็นเถระผู้ใหญ่ เป็นพระที่ มีบุญมีบารมีมาก เช่นอย่างหลวงปู่เทศเป็นต้น หลวงพ่อวิริยังเป็นต้น อันนี้เคยอยู่กับ หลวงปู่มั่น เคยอุปถากหลวงปู่มั่น ท่านก็นึกพุทโธพุทโธเหมือนกัน แต่ใจท่านก็สบายเย็น เราอยู่ใกล้ๆก็มีความสุข เพราะอะไรเพราะใจของท่านปล่อยวางได้หมดแล้ว ก็ไม่เดือดร้อน ไม่กังวลเรื่องใดอีก แต่ทำอะไรก็ทำได้แต่ใจก็มั่นคง จะอยู่ยังไงก็อยู่ได้ ขอให้ใจของเราอยู่กับพุทโธให้ได้ ถ้ามันทำชำนิชำนาญแล้วไม่นึกพุทโธก็ได้นะ รวมปั๊บลงไป นึกพุทโธนิดเดียว ให้จิตมันมีที่เกาะที่ยึด พอเราทำอย่างนั้นก็ ใจของเราก็จะรวม สบาย มีความสุขความสงบ ได้ดวงตาเห็นธรรม พ้นจากทุกข์ ไม่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก ไม่ เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย พระนิพพานเป็นของเที่ยง แต่ว่าโลกนี้ไม่เที่ยง มีเที่ยงอยู่อันเดียวคือพระนิพพาน ให้เราพิจารณาลงไปว่า ใจของเราอยู่ไหมตอนนี้ ถ้ามันไม่อยู่ให้นึกพุทโธไว้ก่อน ให้ใจสงบก่อนค่อยพิจารณา เดี๋ยวอาตมาจะมาเทศให้ฟังในวัน พรุ่งนี้อีกกันหนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้ความรู้ความเข้าใจ อันนี้ยังเป็นปริยัติอยู่นะ ยังไม่มีมรรคมีผล แต่มีพระมีผลแล้วก็มี ให้พยายามทำ กำหนด จิตให้แน่วแน่ ให้มีอารมณ์เดียว ถ้าจิตมันมีอารมณ์เดียวแล้ว ไม่นึกพุทโธก็ได้ ไม่นึกอะไรก็ได้ เพราะวิธีปฏิบัติเนี่ย ที่จะให้เข้าถึงสัมมาสมาธิเนี่ย มีตั้ง40วิธี ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ อย่างที่เราทำอยู่ในพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกถึง ข้อธรรมคำสอน นี่เรียกว่ายังปริยัติอยู่ ยังไม่ถึง ปฏิบัติ แต่พอจิตเราสงบดีแล้ว การปฏิบัติมันก็เป็นผลดีไป ทำไปก็จะเกิดความสบายใจ ใจสงบ ไม่นึกพุทโธก็ได้ใจก็สงบ อันนั้นก็เรียกว่าทำถูกแล้ว ทำถูกทำเป็น อยู่ที่นี่ก็ให้ตั้งใจทำ ตลอดเวลา7 วันนี่มันเป็นของน้อย ถ้าเทียบเวลาในสวรรค์ยังไม่ได้ วันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เท่ากับ100 ปีในมนุษย์ วันเดียวคืนเดียวในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ให้ ตั้งใจทำให้มันอยู่ ถ้ามันไม่อยู่ก็ให้เด็ดขาดกับมัน จนมันนิ่งเป็นหนึ่ง ไม่หวั่นไหวต่อความเหนื่อยยากลำบากลำบน เพราะอะไรต่างๆก็พร้อมหมดอยู่ ถ้ามาเยอะๆน้ำก็ไม่พอใช้ เอาช่างเอามาทำปรับขึ้น ให้มันเยอะให้มันไวให้มันทันกับเวลา ไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ สบายแล้ว นี่คือเป็นความสะดวกสบายสำหรับพวกเรา ถ้า60 70นี่มันก็ ธรรมดาอยู่แล้ว มันก็ไม่มาก แต่ถ้า120 130เนี่ยโอ้โหมัน ใช้น้ำไม่ทันเลยนะ สูบยังไงก็ไม่ทัน พอเพิ่ม แรงดันเข้าอีกก็สบายแบบนี้ พวกท่านทั้งหลายก็ มาอยู่ก็สบาย ไม่มีวิตกกังวลอะไร ใจก็เป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียว ส่วนผู้ที่เคยมาแล้วก็ให้พิจารณา พิจารณาตัวตนของเรานี่แหละ หมายถึงผู้เคยปฏิบัติไปแล้ว ให้พิจารณาลงไปที่ตัวเรา ตัวเราประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยกายเวทนาจิตธรรม ประกอบด้วย คุณธรรมอยู่ในใจ ให้นึกพุทโธไว้ก็ได้ ถ้าพิจารณาก็แยกแยะส่วนต่างๆของร่างกายออกจากกัน ผมก็ไว้ที่หนึ่ง ขนก็ไว้ที่หนึ่ง หนังก็ไว้ที่หนึ่ง เล็บก็ไว้ที่หนึ่ง ให้พิจารณาแยกแยะอย่างนี้แหละ แยกออกไปอันไหนเป็นของเรา ตับไตไส้พุงหรือเป็นของเรา ส่วนไหนเป็นส่วนที่เราต้อง แก้ไข ก็ให้พิจารณาตัวตนนี่แหละ พิจารณาตัวเราด้วยพิจารณาตัวคนอื่นด้วย มันอยู่ได้ไม่ถึง100 ปีหรอก ก็ต้องจากไป แต่ว่าคุณธรรมมันต้องมีในหัวใจเรา อย่างน้อยเป็นโสดาบันก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เมื่อเราตายไปก็ไม่ตกต่ำ ไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายในโลกนี้หลายครั้งหลายหน เป็นพระโสดาบันก็เกิดอยู่เกิดชาติท่านเองก็เลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เหมือนญาติโยมทั้งหลายนี่แหละ ให้ตั้งใจปฏิบัติอย่าท้อถอย ในที่สุดมันก็ละเอียดเข้าไป คุณธรรมก็สูงขึ้นจากโสดาเป็นสกิทาคา เป็นอนาคาเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็สอนไว้อย่างนี้แหละ สอนให้เราปฏิบัติ จะเอาไหนก็ได้บางคนก็ชอบลมหายใจเข้าออก บางคนก็ชอบพุทโธ พุทโธพุทโธคือเป็นสายของหลวงปู่มั่น แต่ก่อนเราก็สอนอานาปานัสติ อาตมาลงไปกรุงเทพ ไปกราบหลวงพ่อวิยังถวายปัจจัยท่าน หลวงพ่อวิยังว่า ให้ปฏิบัติให้มันเป็นแนวเดียวกันท่านว่า อาตมาก็เข้าใจ แต่นั้นมาก็มาแก้ไขการปฏิบัติให้บริกรรมพุทโธ ไม่ให้เรื่องอื่นมันก็เหมือนกันนั่นแหละอันไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเอาเดินตามสายนี้ก่อน จนกว่าจิตของเราจะสงบ ให้มันเป็นแนวเดียวกัน ก็เลยไม่สอน อานาปา แต่เมื่อจิตสงบแล้วมันก็ ไปของมันเอง มันปล่อยวางได้เอง มันละความ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้เอง ขออย่างเดียวให้เราไปตั้งใจปฏิบัติ ชาตินี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอให้ตั้งใจปฏิบัติเถอะ ไม่มีวิธีไหน ที่จะให้ใจอยู่เป็นหนึ่ง นอกจากคำบริกรรม ถ้าบริกรรมอยู่นานเข้าจิตก็เป็นสมาธิ จิตมีกำลังยิ่งเข้าสมาธิไวได้เท่าไหร่ยิ่งดี กระทบอารมณ์แล้วก็ วางวับทันทีเลย อันนี้คือผู้ทำเป็นแล้ว ผู้ทำยังไม่เป็นก็ไม่รู้จะวางไงก็ โต้ตอบกันเนี่ย ให้ที่สุดก็ฟุ้งซ่านไปใหญ่ ผัวว่าอย่างเมียว่าอย่าง ไม่เข้ากัน ถ้าต่างคนต่างปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ โอ้มันเข้ากันได้ พูดอะไรมาก็เป็นธรรมะหมด น่ารักน่านิยม คนเหล่านั้นเป็นคนฝึกปฏิบัติมาแล้ว จิตใจมั่นคง ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ต่อไปเรื่อยๆ อย่าท้อถอย ถึงแม้จะเหนื่อยยากขนาดไหนก็ตาม ก็พากันอดทนเอา นี่เราของไม่เที่ยงเพียงนี้แหละ มีขาก็เจ็บขา มีแขนก็เจ็บแขน ไม่มีขาไม่มีแขน ก็ยัง ไปในน้ำได้สบาย พวกปลาพวกอะไรนี่ มันไม่มีแขนไม่มีขา คนเรามี จิตใจตั้งเที่ยงตั้งมั่นมันก็ดีมันก็ประเสริฐ มันไม่ตกต่ำขอให้ตั้งจิตให้มันมั่นคง อย่าให้มันคิดฟุ้งซ่านไปทางอื่น ส่วนพิจารณาก็พิจารณาไป จิตใจก็จะวางขึ้น ถึงความสุขความสงบ ความสบาย ความเย็นใจ ความสบายใจทุกอย่าง ถ้าเราทำเป็นแล้วนะ อยู่ไงก็สบาย ดูหน้าตาก็ผ่องใสนะ ถ้าภาวนาเป็นแล้วหน้าตาผ่องใส ไม่ต้องทาแป้งทาอะไรเลย ไม่ต้องทาครีมทาอะไร แต่มันก็หน้าตาสดใสอยู่ ใครมาเห็นก็โอ้หน้าตาน่าเลื่อมใสว่าเนี่ย อันที่จริงภายในเรามันเป็นไงก็ไม่มีใครรู้นะ เขารู้ด้วยตัวเอง ว่าเราทำไปมันถูกไหม ถูกถ้ามันอยู่ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตา อะไรมันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละทั้งรูปธรรมนามธรรม มันไม่เที่ยงสักอย่าง ดูแต่ผมมันเที่ยงเท่าไหร่ โกนแล้วไม่ถึงเดือนมา ได้โกนใหม่ แต่ก่อนนี่โกนผมนี่ วัดไหนจะโกนก็โกนไปนะ มหาเถรสมาคมท่านก็เห็นว่ามันไม่เหมือนกัน ก็กำหนดให้เดือนหนึ่งโกนผมครั้งหนึ่ง ดูสิ ผมมันก็ยาวขึ้นยาวขึ้น มันไม่เที่ยงไม่อยู่กับ ตัวกับตน เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขา คือคนอื่น ตัวเราและตัวคนอื่น ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อายุไม่ถึง100 ปีก็จากไปแล้วไปมันก็ไม่ตกต่ำหรอกคนที่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองรักษาอยู่ มันจะตกต่ำได้ยังไง มันก็มีแต่ความเจริญ ก่อนตายบางทีจิตก็สงบ เราเคยทำไว้แล้ว หมดห่วงหมดอะไร ไม่ต้องการอะไรแล้วในโลกนี้ จิตใจก็เบาสบายขึ้นมาเลย ไม่ติดไม่ข้องกับลูกกับหลาน ไม่ติดใครๆเลย วางใจจาก ความ กังวลต่างๆหมดออกหมดออกหมดทุกอย่าง ใจเข้าถึงความ เบาสบาย ตายแล้วไม่ตกต่ำ แต่ถ้าได้เป็นพระอรหันต์ เราไม่ต้องมาเกิดในภพไหนภูมิไหนอีก ถึงความเย็นใจสบายใจ มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข ตายไปแล้วก็มีความสุข ร่างกายก็ไปเผาทิ้ง แต่จิตใจของเราก็ไปสู่ บาปสู่กรรมหรือสู่บุญสู่กุศล ไปสู่บาปไปสู่บุญ แล้วแต่ใครจะทำอะไรไว้ ถ้าทำบาปไว้ก็ไปสู่ความบาปนั่นแหละ ตกทุกข์ได้ยากใน นรกขุมต่างๆ จนถึงอเวจีมหานรก ถ้าทำบุญไว้ก็ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไว้ อันนี้ก็สูงส่ง ตายแล้วไม่กลับมาเกิดในภพไหนภูมิไหนอีกมีความสุขอยู่ในพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คือโลกนี้มีความสุขอะไร ก็ไม่ถึงไม่เทียมเท่าถึงพระนิพพาน ความสุขในพระนิพพาน เหลือล้นจริงๆถ้าเรามีบุญวาสนาอยู่ เราต้องทำได้ ยกเว้นอนันตริยกรรม ใครทำ อนันตริยกรรม อันนั้นต้องไปนรก อเวจีมหานรกเลยแหละ ถ้าทำความดีเอาไว้ รักษาศีลบำเพ็ญภาวนา ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กินทานสร้างน้ำทำบุญ จิตใจของเราก็ มีสุข เพราะมีบุญเป็นเครื่องรักษา อันนี้อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข ตายไปก็ไปสวรรค์ไปภูมิโลกไปนิพพาน สูงสุดละความสุขอันไหนก็ไม่เท่าพระนิพพานท่านว่าไว้อย่างนั้น พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งสุขเหลือเกิน สุขจริงๆ ไม่มีสิ่งไหนที่จะเทียบเท่ากับพระนิพพานได้เลย ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ได้ตรัสไว้เกี่ยวกับ ทางดำเนินของชีวิต เรียกว่ามรรคแปด มรรคแปดนั้น หนึ่งสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมา วาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธินี่ อันนี้พระพุทธเจ้า ตอบปัญหา คนเขามาถามปริพาชกคนหนึ่งเขามาถามตอนนั้นพระพุทธองค์ประทับนอนแล้ว นอนอธิษฐานนอนไม่ฟื้นไม่ลุกขึ้นมาอีก จนแก่จะ ตายไปหรือนิพพานไป พระองค์ตอบปัญหาของสุภัททปริพาชก ว่า ศาสนาอื่นๆศาสนาไหนที่ดีที่สุด พระองค์บอกว่าอย่าเพิ่งพูดเลย เอาเวลามันน้อยเอาตอนนี้เลย ศาสนาไหน สอนมรรคแปด ศาสนานั้น เป็นประเสริฐ มีโสดามีสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นอะไรชอบไป เห็นตับไตไส้พุงอะไรแหละ ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราจะยึดถือเอาส่วนไหนไว้เป็นของเราไม่ได้ ถึงวันหนึ่งก็พรากกันไปจากกันไป เพราะนั้นมีชีวิตอยู่ให้พากันทำบุญทำกุศลสร้างสมอบรม ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา เราจะมีความสุขกันมากมายทีเดียว ให้ตั้งใจ ปฏิบัติ สร้างคุณงามความดีให้กับตัวเรา ตัวเราก็จะมีความสุขความสบาย หัดสมาธิก็เป็นบุญให้ทาน100 ครั้ง1,000 ครั้ง ก็สู้รักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้ รักษาศีล100 ครั้ง1,000 ครั้ง ก็สู้ รักษาศีลไม่ได้ รักษาศีล100 ครั้งพันครั้ง สู้ให้จิตทำจิตให้สงบ ครั้งเดียวไม่ได้ คือไม่สู้ไม่ได้ อย่างเราเนี่ยถือว่าเราปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ ปฏิบัติความดี อันนี้มันก็ต้องดีกว่าที่ ทำอย่างอื่น ถ้าไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีภาวนาเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เมื่อตายไปแล้วเราจะพึ่งอะไร ถ้าไม่พึ่งผลบุญเหล่านี้ เพราะฉะนั้นประกอบความงามความดีที่ให้พากันทำให้มันได้ดีต่อกันไป อยู่บ้านก็ให้หัด เห็นหมอนเห็นเสื่อแล้วนอน5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ตี 3 ตี 4ก็ไม่ลุก นู่น อรุณขึ้นแล้วนน จึงลุก มันจะไปได้อะไร มันจะไปได้มรรคผลตรงไหน ให้พยายาม อย่าท้อถอย ถึงแม้มันจะเหนื่อยยากปานใดก็ตาม ขอให้อดให้ทนเอา ผลมันคือความสุข เราต้องได้ความสุขแน่นอน ที่ทำมันก็ถูกแล้ว ก็พยายามทำไป คนเก่าก็ให้พยายามทำไป คนใหม่ก็พยายามฝึก ตั้งใจปฏิบัติต่อไป